เตือน ช่องทางเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น ข้อมูลนี้มีไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหนุ่มอีสานอินดี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาทุกคนนะครับ มาเบิ่งสูตรใหม่นะครับ พี่น้อง สำหรับสูตรคิดคำนวณนะครับ สูตรคิดตัวเลขเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ลงให้งวดนี้นะครับ เป็นงวดแรกนะครับ พี่น้อง เพราะมันเป็นสูตรใหม่นะครับ ไผมักสูตรนี้นะครับ ไผมักสูตรใหม่นะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้เด้อครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสองนะครับ จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างสองตัวนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นสูตรใหม่คือกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับ พี่น้อง งวดที่แล้วนะครับ ที่หนุ่มอีสานอินดี้นะครับ นำสูตร 10 ตัวบนนะครับ สูตร 10 ตัวบนนะครับ ตัวเดียวมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับ งวดนี้นะครับ ก็นำหลักสูตรนะครับ หลักสูตรล่างตัวเดียวนะครับ มาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิมาเทียบสูตรนะครับ เทียบสูตรสองสูตรนี้ให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาเทียบให้เบิ่งนะครับ มันก็สิมีสองสูตรนะครับ พี่น้อง ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับ ว่าตัวใดนะครับสิชนกันนะครับ พี่น้อง ครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กับสูตรหน่วยล่างนะครับ สองตัวนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสูตรใหม่เด้อครับ งวดนี้นะครับ ก็เป็นงวดแรกนะครับ ผมย้อนให้เบิ่งนะครับ ทั้งหมดห้างวดนะครับ พี่น้อง ผมย้อนให้เบิ่งทั้งหมดห้างวดนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรให้มานะครับ สูตรให้มา 8 กับ 2 นะครับ พี่น้อง งวดที่หนึ่งสูตรให้มา 8 กับ 2 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 62 นะครับ พี่น้อง เลขที่ออก 62 นะครับ มาที่หลักหน่วยนะครับ พี่น้อง มาที่หลักหน่วยนะครับ เลข 2 นะครับ นี่ครับ ถูกครับ งวดนี้ครับ ครับพี่น้องครับ งวดต่อมานะครับ สูตรให้มา 7 กับ 1 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 11 ครับ พี่น้อง มาหลักหน่วยอีกแล้วครับ นี่ครับ งวดที่สองก็ถูกคือกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ งวดต่อมานะครับ งวดที่สามนะครับ พี่น้อง สูตรให้มานะครับ 3 กับ 7 นะครับ พี่น้อง 3 กับ 7 นะครับ เลขที่ออกนะครับ พี่น้อง 67 นะครับ 67 นะครับ พี่น้อง นี่ครับ มาที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ถูกคือกันครับพี่น้อง งวดนี้ ครับพี่น้อง มางวดต่อมานะครับ งวดที่ 4 นะครับ งวดที่ 4 นะครับ สูตรให้มานะครับ 71 นะครับ 71 นะครับ งวดนี้นะครับ เลขที่ออกนะครับ พี่น้อง เลขที่ออก 91 นะครับ 91 นะครับ มาที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ถูกครับพี่น้อง ครับ ต่อมานะครับ งวดล่าสุดนะครับ พี่น้อง งวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ 2566 นะครับ พี่น้อง สูตรให้มานะครับ 60 นะครับ สูตรให้มา 60 นะครับ เลขที่ออกนะครับ พี่น้อง เลขที่ออก 46 นะครับ 46 นะครับ พี่น้อง มาที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮาก็ไปต่อกันนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ พี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งสูตรกันนะครับ พี่น้อง คันผู้ใดมักนะครับ เฮาก็แคปสูตรไว้ได้นะครับ พี่น้อง หรือว่าเขียนไว้ก็ได้นะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรแรกนะครับ สูตรจะให้ตัวเลขใดนะครับ เฮาก็ไปลองคิดคำนวณเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องครับ เฮาก็มาเริ่มเบิ่งสูตรกันเลยนะครับ พี่น้อง สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ พี่น้อง สูตรคิดคำนวณนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเฮ็ดนะครับ เฮาก็นำหลักหมื่นนะครับ คือเลข 2 นะครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ มาบวกกับหลักพันนะครับ หลักพันสองครั้งนะครับ พี่น้อง แล้วก็มาบวกหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ พี่น้อง แล้วก็มาบวกกับเลข 5 คงที่นะครับ ครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันเลยนะครับ พี่น้อง ครับ เฮานำ 2 นะครับ 2 บวก 0 นะครับ ลงท้ายด้วยเลข 2 นะครับ แล้วก็ 2 บวก 0 นะครับ 2 บวก 0 อีกนะครับ ก็ได้เลข 2 คือกันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เอา 2 บวก 4 นะครับ พี่น้อง 2 บวก 4 ก็ลงท้ายด้วยเลข 6 นะครับ ต่อมาเฮาก็เอา 6 นะครับ 6 บวก 6 นะครับ พี่น้อง 6 บวก 6 ลงท้ายด้วยเลข 2 นะครับ ต่อมานะครับ เฮาก็เอา 2 นะครับ 2 บวก 5 นะครับ 2 บวก 5 คงที่นะครับ พี่น้อง 2 บวก 5 ลงที่นะครับ ก็สิลงท้ายด้วยเลข 7 นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ลงท้ายด้วยเลข 7 นะครับ ครับ ต่อมานะครับ พี่น้อง เฮาก็เอา 7 มาบวกเพิ่มนะครับ 7 บวกเพิ่มไปนะครับ 7 บวกกับ 4 นะครับ พี่น้อง 7 บวกกับ 4 นะครับ ก็สิลงท้ายด้วยเลข 1 นะครับ ลงท้ายด้วยเลข 1 นะครับ ครับพี่น้อง สำหรับสูตรหน่วยล่างนะครับ สูตรใหม่นะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ พี่น้อง เฮาก็ได้เลข 7 กับเลข 1 นะครับ พี่น้อง เฮาก็ได้เลข 7 กับเลข 1 นะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับสูตรนี้นะครับ ผู้ใดมักนะครับก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับ พี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ครับพี่น้อง เฮาก็ได้เลข 7 กับเลข 1 นะครับ นี่ครับ เฮาก็ถ่ามาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่างวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ เลขสิออกอีหยังนะครับ ครับพี่น้องครับ สูตรต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการคิดคำนวณเบิ่งนะครับ พี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ พี่น้อง ส่วนการตัดสินใจนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องครับ อันดับแรกนะครับ เฮาก็นำหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นมาบวกกันสามครั้งนะครับ พี่น้อง ต่อมานะครับ ต่อมาเฮามาบวกหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมาบวกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวก 10 บนนะครับ บวก 10 บนหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับ บวก 10 บนสามตัวหน้านะครับ 10 บนสามตัวหน้านะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ สองครั้งนะครับ พี่น้อง ครับ ต่อมานะครับ บวกสามตัวท้ายนะครับ สามตัวท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ พี่น้อง ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ บวกกันได้นะครับ บวกกันได้ก็จะได้เลขสุทธินะครับ นั่นก็คือเลข 7 นะครับ พี่น้อง ครับ วิธีทำนะครับก็ 2 บวก 2 นะครับ พี่น้อง 2 บวก 2 นะครับ ลงท้ายด้วย 4 นะครับ พี่น้อง แล้วก็ 4 บวก 2 นะครับ พี่น้อง ลงท้ายด้วยเลข 6 นะครับ ครับพี่น้อง ต่อมานะครับ 6 บวก 8 นะครับ 6 บวก 8 นะครับ พี่น้อง ลงท้ายด้วยเลข 4 นะครับ ต่อมาก็ 4 บวก 1 นะครับ ลงท้ายด้วยเลข 5 นะครับ ต่อมานะครับ 5 นะครับ 5 บวก 9 นะครับ พี่น้อง 5 บวก 9 นะครับ ลงท้ายด้วยเลข 4 นะครับ ครับ แล้วก็ 4 นะครับ 4 บวก 9 นะครับ ลงท้ายด้วยเลข 3 นะครับ พี่น้อง ครับ ต่อมาก็ 3 บวก 7 นะครับ ลงท้ายด้วยเลข 0 นะครับ พี่น้อง แล้วก็ 0 บวก 7 นะครับ พี่น้อง 0 บวก 7 ลงท้ายด้วยเลข 7 นะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง หลักหน่วยล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับ เฮาก็ได้เลข 7 นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ พี่น้อง ตามสูตรนะครับ มันก็สิชนกันกับสูตรที่ผมคิดให้เบิ่งนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ นี่ครับ มันก็สิตรงกับสูตรนี้นะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง สูตรหลักหน่วยล่างนะครับ เฮาก็ได้เลข 7 นะครับ สูตรให้มาเลข 7 นะครับ สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ เฮาก็ได้เลข 7 นะครับ พี่น้อง สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลานะครับ 1 ตุลานะครับ พี่น้อง 2566 นะครับ เฮาก็ถ่ามาลุ้นกันเบิ่งนะครับ พี่น้อง เฮาก็ถ่ามาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับ พี่น้อง กับสูตรนี้นะครับ ก็สิตรงกันกับสูตรที่ผมคิดคำนวณให้เบิ่งนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ พี่น้อง ก็สิได้เลข 7 คือกันนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็สิได้เลข 7 คือกันนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง คันผู้ใดมักนะครับ ผู้ใดมักก็ตามได้นะครับ พี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฮาก็ถ้ามาลุ้นกันเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอีสานอินดี้นำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ผมมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หนุ่มอีสานก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ